ไม่ครับ มานครับเอาจริงอยากไปเล่นนะแต่ว่า จริงๆแล้วฉันก็อยากแบบว่าเห็นวีเขาเปิดเซิร์ฟเล่นกันใช่ปะฉันก็คิดนะ เอ๊ะถ้าสมมติว่าฉันได้ไปเล่นตรงนั้นฉันอาจจะมี community เกี่ยวกับวีมากขึ้นกว่านี้ก็ได้ ดูเป็นเด็กขาดเพื่อนนะเรา <laughs> อย่าบอกเขาสิ ไม่เอาเข้าบ้านนั่นน่ะสินะเราเล่นกันเองเนี่ยแหละสรุปแล้วก็ เล่นกันแค่พวกเราอยู่ดี <laughs> ไม่ community วีเมอร์อะไรช่างมันเราเล่นแต่พ่อบ้าน เล่นกับพ่อบ้านนั่นแหละ <laughs> คนอื่นเขาหา connection จากวีเพื่อทำให้ตัวเองโปรโมทดังขึ้น <laughs> ฉันโปรโมทผ่านพวกนายแล้วกัน นายรู้ไหมว่าแค่ฉันอยากจะแบบว่า หาคนทั่วๆไปที่เป็นแบบสตรีมเมอร์วีอะไรเงี้ยมาเล่นแบบ เออเรามาเล่นน่ะต่อเพลงกันไหม ยังไม่มีเลย เรามาเล่นน่ะต่อเพลงกันไหม ยังไม่มี ล่าสุดก็คงมีพี่เชน Afterverse และฉันก็บอกให้เขาเอาเพื่อนมาด้วยก็ได้นะคนนึงเผื่อเก่ง ส่วนฉันไม่ได้ห่วงตัวเองหรอก ฉันน่าจะเก่งอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วง ฉันเก่งอยู่แล้ว <laughs> อาจจะมีมิฟฟี่จัง ใช่ มิฟฟี่ มิฟฟี่นี่ รู้จักจากไลฟ์คุณไทย ตอนไป member รู้จักวันนั้นแล้วก็ add เพื่อนวันนั้นเลย มิฟฟี่ค่อนข้าง friendly สักพักมิฟฟี่บอกว่า อ๋อ เลจัง เรื่องนี้ขอให้เก็บเป็นความลับระหว่างเราก่อนนะ อะไรนะ <laughs> อะไรนะ <laughs> อะไรนะ <laughs> คือไม่รู้หรอก ก็ อย่าบอกใครนะ รู้กันแค่เราไง เจอมิฟฟี่ก็อย่าบอกมิฟฟี่นะ <laughs> บอกคุณนายไปแล้ว